สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนเราก็จะห่วงช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีไอ้เทศกาล7วันอันตราย
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่ได้พูดถึง
เพราะว่ามันอันตรายทุกวันนะมันอันตรายทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่เฉพาะ 7วันเนี่ยนะคือหมายความว่าเดี๋ยวนี้โควิดมันมาไง
ทำนองนั้นแหละ ออกจากบ้านก็ตาย หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้าน
เออใช่ไหม
ลืมกันแล้วสิใช่ไหมมัวแต่ New Normal
นี่ต้องกลับเข้ามาอีกแล้วต้องกลับเข้ามาอีกแล้ว
New Normal กันใหม่เรียกดึงกลับเข้าบ้านกันเถอะหยุดเชื้ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินี้เอา
กรรณิกา
กันก็ เซ
เสน่ห์
ทอล์ก
วันนี้เนี่ยท่านต้องดูเพราะว่าจะเป็นเรื่องของการทอล์กอีกตอนหนึ่งซึ่งถือว่าสำคัญมาก
เป็นทอล์กเดี่ยวนะ
ทอล์กเดียวก็อันนี้เป็นตอนที่ต่อเนื่องมานะ
ทอล์กเดี่ยว เจาะให้ชัดไปเลยนะ
ก็คือชาตินี้ทันไหมคนไทยไม่โกง
ไม่โกง ชาตินี้ทันไหม
วันนี้ก็จะ มันเด็ดเผ็ดมันเลยวันนี้จะกระชากอะไรบางเรื่องออกมานะ
โอ้ยบอกเขาเลยบอกเขาเลยระวังนะใครที่สวมหน้ากากอยู่อะถูกกระชากหน้ากากกันวันนี้
เนี่ยวันนี้ต้องตามนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอย่างนี้ต้องคุยตอนสุดท้ายเนี่ยนะไอ้ที่เป็นดราม่าสังคมเนี่ยพี่
ค่ะ ต้องเอาซะหน่อย กำลังเป็นเรื่องฮิต
ที่เขาบอกอะไรเที่ยวด้วยกันเราโกงด้วยกันอะไรอย่างทำนองเนี้ย
อะไรอย่างนั้นน่ะก็มันมีวัดครึ่งกรรมการครึ่งกันอยู่ไงอะไรอะสมัยนั้นแล้วมันก็สืบทอดต่อกันมาเอาเรื่องแรกของเราเป็นไวรัลอาจารย์เตรียมอะไรมา
นั่นแหละเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เอาไวรัลก่อนอันนี้มันเหมือนชีวิตในนิยายนะ
ของใคร
อันนี้จากรัสเซียแต่ถ้าเป็นในนิยายของเมืองไทยหรือว่าในละครในหนังน้ำเน่าเมืองไทยก็คือจากกองขยะสู่ดาวดวงดาวอะไรสักอย่างถูกไหมฮะ
โอ้โหเป็นแบบดาวพระศุกร์เชียวเหรอ
แต่อันนี้เกิดในรัสเซียจากกองขยะสู่ผู้ช่วยรัฐมนตรี
โอ้
ว้าวเหลือเชื่อนะเอาเรามาดูคลิปอันนี้กันครับ
ว้า วนึกว่าเป็นรองโฆษก
<laughs> ปรากฏว่านี่ฮะมันก็จะมีการเก็บแยกขยะอะไรต่างๆนี่ในรัสเซีย
อาปาโทขยะเหรอ
เอาขยะจริงๆ
ที่แท้ก็ขยะ
เสร็จแล้วปรากฏว่ามันคนที่เก็บขยะเอ๊ะมันมีถุงถุงหนึ่งนะดูมันขยุกขยุยยังไงไม่รู้นะ ว่าผิดสังเกตก็เลยตัดสินใจหยิบออกมาดูเฮ้ย
อุ๊ยอะไรในขยะ
อะไรอยู่ในขยะเอ้าเจอไอ้เหมียวฮะแนวเมียวเหมียวฮะ
อุ๊ยอะไรในถุง แมว
แมวเหมียวติดอยู่ในขยะไอ้เจ้าของแมวนี่ก็ช่างใจร้ายเหลือเกิน
ยังมีชีวิตอยู่ด้วย ไม่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยเหรอ
มีสิ ใส่มาในขยะนี่แหละ สุดท้ายแมวตัวนี้ก็เหมือนได้รับการดูแลฮะ
เป็นข่าวดังทั่วโลกสิ
เป็นข่าวดังทั่วโลกก็คือว่าอุณาตานะ
หน้าตาดีซะด้วย ดูสิข้างหน้าอกนี่มี
อันนี้
ผ้ากันเปื้อนเสร็จเลยนะหน้าดำขาวสนิท
ใช่ไหม
สง่าเชีย
แล้วอันนี้ไม่ใช่แมวไทยใช่ไหมพันธุ์แมวไทยไม่ใช่อย่างนี้นะ
โอ้ไม่ใช่
ของเราแมวไทยมันต้องเขาเรียกอะไรแมวสีสวาดใช่ไหมฮะ
แมวสีสว่างนั่นตาสีฟ้า
ตาใช่ไหม ตาสีฟ้าใช่ไหม
ค่ะอันนี้ก็แมวทั่วๆไปอ่ะ
แมวทั่วไป
ค่ะ
แมวทั่วไปเนี่ยนะ
ไม่ Siamese cat เนอะใช่ไหม
นะ
แต่อยู่ในรัสเซียนี่
อยู่ในรัสเซีย
อือฮึ
ปรากฏว่าคนเนี่ยนะแมวตัวนี้เขาใช้ชื่อตั้งนะมันมีมาเป็นหนุ่มชาวรัสเซียนะชื่อมิกาเอล
อ้าว
มิกาเอลนี่เป็น นะเป็น
ชื่อฮิตมากเลยนะของ
มิกาเอลนี่ก็เหมือน
รัสเซียนี่มิคาเอลกอร์บาชอฟกับมิคาเอล
อะไรมิกาเอลโกบาชอฟอะไรพวกนั้นนะ
เออ
เนี่ยนะปรากฏว่าแมวตัวนี้ได้ดิบได้ดีนะตอนหลังนะ
อ่า
ได้รับการดูแลจากการที่ เล็ดลอดมาจากกองขยะนี่นะ
อ่า
สุดท้ายนี่มาจนกระทั่งมารับตำแหน่งข่าวดีคือขณะนี้กระทรวงเขาเรียกสำนักงานกระทรวงสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ได้แต่งตั้งให้แมวตัวนี้เป็นผู้ช่วยกิตติมศักดิ์ของรัฐมนตรี
อ๋อที่ว่าเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ
โอ้
อ่ะปะโทพี่นึกว่าเราพูดกันถึงนิยาย
เป็นผู้ช่วยกิตติมศักดิ์ของ รัฐมนตรีคณะสิ่งแวดล้อมไหม
คณะรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมของรัสเซีย
ก็เลยเอานี่ให้มันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วกัน
อ๋อ ชีวิตจริงอย่างกันนิยายนะ แมวสี่ขาแต่เขาบอกแมวเนี่ยมันมี9ชีวิตนะ
จริงไหมเขาว่าแมวเก้าชีวิตคืออะไรมันตายยาก
คือหวุดหวิดอันตรายทั้งหลายทั้งปวงตกจากตึกสูง 4-5 ชั้น
เออ
ตกลงมา9ชั้น
เออ
ตกลงมาไม่ตายอ่ะ
ไม่ตาย
มันกลับตัวพัวได้ขาแขนก็ไม่หัก
เออใช่ไหม
แล้วมันก็รอดชีวิตมาได้เขาก็เลยแต่ก่อนนี้ก็มีไอ้ถ่านไฟฉายตามแมว9 ชีวิตไง
เออใช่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 แมวลอดห่วงมีแล้วมีแมวลอดห่วงอีก
คือใช้ อันนั้นแล้วที่ห่วงนะเขียนเป็นเลข9ไง
เออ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 
คือแมว9ชีวิตคือ หวุดหวิดไปได้ถึง9ครั้งอ่ะ
เออ
รอดได้ในวินาทีวิกฤตเนี่ยรอดตายได้แล้วนี่ก็รอดนะนี่มันเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่อิงนิยายนะ
ใช่ไหม
เกิดขึ้นในขบวนการกำจัดขยะของรัสเซียนะเนี่ย
เออ
โอ้อาจารย์โชคดีจังเอ้ยไม่ใช่แมวโชคดีจัง
เออแมวเออ คือแมวเนี่ยนะมันดูแลตัวมันเองพี่แอ้
ค่ะ
คนเนี่ยอย่างพี่แอ้บางทีออกกำลังกายถึงวันหนึ่งต้องทำโยคะถูกไหม
ใช่
ยืดตัว
ยืดเส้นยืดสาย
แมวมันก็ยืดตัวเองเห็นไหมเวลามัน
เห็นขี้เกียจขึ้นมามันบิดขี้เกียจนะ
มันยืดเออใช่ไหม
เหยียดอืด
เหยียดตัวมันถูกไหมเออนี่แมวมันใช้ได้นะมันมีการเหยียดตัวนะ
ใช่มันถึงไม่ปวดหลัง
เออมันมีการดัดตัวมันมีอะไรต่างๆนะถูกไหมแล้วอัน่ไหนสกปรกมันก็เลีย
ไม่ปวดเข่า ใช เลียของมันเองอีกหมดเลย
โอ้
น้ำไม่ต้องไปอาบให้มัน
เออ
เพียงแต่เก็บของถ่ายของเสียของมันให้มิดชิดเรียบร้อยดีก็เท่านั้นแหละ
เออ เออมัน
แล้วจริงๆเขากลบนะ
เออใช่
เขาถ่ายมาแล้วเขาเอาทรายกลบนะก็มีทรายเฉพาะ พวกทาสแมวทาสหมาเนี่ยรู้ดีนะ
มันมีถึงมีเพลงอะมีแต่แมวแมวแมวเท่านั้น
ที่
<laughs> ว่าไม่รู้ละเนื้อเพลงอะไรนะคือประเด็น
พี่เกิดไม่ทัน
คือคนเราเนี่ยนะมันก็บอกว่าไอ้นี่มัน ไม่เป็นแมวนะแต่บางอย่างเราก็ไปโทษมัน
นะ
เฮ้ยนี่มึงเป็นตีนแมวว่ะเขาว่านะ
อ๋อ
คือ
เวลาที่เขา
เข้าบ้านเนี่ยนะเข้าบ้านเนี่ยก็
ดอดเข้าบ้านขโมยใครเนี่ย
ทำตัวเป็นตีนแมวอันนี้จะได้
มันเบาไง
ใช่ไหม
ถามจริงๆใครเคยได้ยินเสียงแมวเดินบ้าง
ไม่ได้ยินเออแล้วมันใส่อะไรที่อุ้งเท้าเนี่ย
ไม่ใช่เขาก็เดินเป็นปกติแต่เท้าเขาเน่ะเดินนิ่ม
เออ
จะทิ้งไว้แต่รอยเท้า
เอ
ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินนิ่มของเขาเนี่ยจึงทำให้สากลโลกเห็นว่าควรจะต้องมีการโชว์บ้างจับนางแบบมาเดินให้คล้ายแมว
อ เออ อืม
ที่เขาเรียกว่า cat walk
โอ้
โชว์เสื้อผ้าสวยๆ
เออ
นั่นแหละที่มา
เออ
แล้วอาจารย์ดูไหมว่าเวลาแมวเดินเดินงั้นจริงๆ
อ๋อใช่สิ
อ๋อไม่รู้ใครเลียนแบบใครนะ
เออเออ
เออแมวเดินก่อนหรือคนเดินก่อนแล้วแมวมาเลียนแบบ
คนเดินใครเดินก่อนก็ไม่รู้แล้วนะ
แต่เขาเรียกว่าแคทวอล์ก
เออใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนกับทางเดินแมวนั่นแหละก็ประเภทตีนแมวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหมฮะ เออใช่ไหม คืออย่างนี้แมวเนี่ยนะเป็นสัตว์ที่จะพูดยังไงดีอะคือคนชอบหมาก็มักจะไม่ค่อยชอบแมว
บางคนก็เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวนะ
มันบางทีมันอยู่ด้วยกัน
แล้วก็อยู่ด้วยกันได้น่ารักมาก
มันลำบากเหมือนกันนะไม่ค่อยน่าจะ
เราเคยมีคลิปที่
มีบ้าง
เออฮะ
แล้วคนชอบแมวบางทีก็ไม่ค่อยได้สนใจหมาถูกไหมฮะ
ถูกค่ะถูก
คือต้องเลือกสักอย่างถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วแมวนี่ก็เป็นอะไรที่แต่
เหลือเลือกเหรอ
ไม่ได้เลือกนะมันต้องบางคนก็ไม่ชอบจริงๆไง
อ่าฮะ
คือบางทีมันนี้เขาเรียก cat cafe
อืม
เคยได้ยินไหม cat cafe เนี่ย
ที่ว่าเอาแมวเข้าไปได้
ไม่ใช่แมวเขาไปได้ที่ร้านเขามีให้เลย
อ๋อให้ไปเลี้ยง
cat ไม่ต้องเอาแมวเข้าไปที่ร้านเนี่ยเขาจะมีแมวแบบน่ารักเลย
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกว่าแมวเปอร์เซียบ้างแมวอะไรพวกนี้นะ
ของญี่ปุ่นใช่ไหมร้านนี้
ไม่ใช่ของคนไทยก็มีเจ้าของก็มีคือคนที่เขาเรียกว่าเป็นพวกทาสแมวเนี่ยจะชอบร้านพวกนี้มากเป็นกาแฟมีร้านเป็นร้านกาแฟเนี่ยนะ
ในญี่ปุ่นอ๋อเหรอคะ ไปนั้นมานั่งจิบกาแฟแล้วก็เลี้ยงแมวไปด้วย
แล้วปรากฏว่าจะมาคอเคลียร์แมวมันจะเข้ามาหาเราเนี่ยนะแล้วลูบตัวโอ้ยนิ่มนวลนะแมวนี่เขาเรียกว่าเสียงอะไรนะเรียกไม่เหมียวเหมียวเดี๋ยวเข้ามาเนี่ยนะเข้าแข้งเข้าขาหน้าเอ็นดูเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะใช่ ค่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ๋อเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีบ้านตัวเองอยู่คอนโดเขาห้ามเอาสัตว์เลี้ยงไปแต่รักแมว
แมวมัน เอาแมวมันจะมาคอเคลียร์กับเรานะ เรา ถูกไหม อันนี้เขาเปิดรับเลย
โอ้โห
ใช่ไหมบางที่เขาห้ามแต่ที่นี่เขามีให้เลย
น่าจะเป็น คาเฟ่ที่ฮิตนะ
เอามีนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น niche market เป็นตลาดเฉพาะคนที่ชอบแมว
ของคนที่ชอบแมว
เพราะถ้าคนที่ไม่ชอบแมวไปพวกนี้น่ารำคาญเลยนะ
รำคาญสิคะมาป้วนเปี้ยนมาเคลียร์
มาพูดเป็นเหมือนเราไปทานอาหารเนี่ยสังเกตดูแมวมันมาเขี่ยๆเราบางทีมันจะขอเราเห็นไหมจำได้ไหม
ขอกินบ้าง
ขอกินบ้างหรือหมาก็แล้วแต่เนี่ยนะมันจะมาขอเราเงี้ยแต่มาเฮ้ยไป
อ๋อเขาเลยได้ไอเดียนี้ไปเลยไหนๆก็
นี่ไง cat cafe
ไหนๆก็เลี้ยงมันซะเลยใครรักแมวมาที่นี่เลยนั่งจิบกาแฟคุยกันไป
ใช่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  ใช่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  ใช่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 
แมวก็มาคลอเคลียร์ไป
อ่าอ่า
ได้เลี้ยงสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ชื่นใจละ
อ่าอ่าอ่า แล้วมันจะมีศัพท์อยู่คำหนึ่งก็คืออย่าเอาไว้อะไรนะจะฝากปลาย่างไว้กับแมว
อืมอันนี้เป็นคำโบราณที่เขาเปรียบเทียบไว้
ถูกไหม เพราะเด็กสมัยใหม่จะไม่ค่อยได้ยินแล้วฝากปลาย่างไว้กับแมวเสร็จแมวไหมล่ะ
เสร็จแมวเพราะปลาย่างนี่ของโปรดของแมว
ถูกไหม พูดง่ายๆว่าบางทีเราเอาอะไรผู้หญิงที่เราหน้าตาดีไปฝากไว้กับใครสักคนหนึ่ง
กับเฒ่าแก่สักคนหนึ่งเสี่ยสักคนหนึ่ง
แล้วสุดท้ายก็เสร็จมันอะถูกไหมฮะใช่ไหม
ฝาก อุ้มชูดูแลให้ส่งเสียการศึกษาหน่อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบเป็นร้อย
นะ แล้วแมวมันจะกินฉลาดมันจะเลือกปลากินถูกไหมฮะเราเคยเห็นแมวติดคอติดไอ้ก้างติดคอไหม ไม่เคยนะ
เพราะ
เอ้ามันมีวิธีกินยังไงไม่รู้นะ แล้วแมวเนี่ยฉลาดมากคือมันจะรู้ว่าอย่างเช่นปลาบางอย่างที่กินแล้วมันจะดีมากเช่นปลาทู
โอ้ของชอบปลาทูกับแมวนี่ของคู่กัน
ถูกไหม เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ต้องบางทีเราอย่าให้แมวกินปลาทูเราต้องแย่งกินซะก่อน
ทำไมอะ
เพราะว่าปลาทูมันจะบำรุงสายตาไง
อ๋อ
เพราะว่าสังเกตดูแมวเนี่ยไม่เคยเห็นแมวตัวไหนใส่แว่นเลยไหมฮะ
ไม่มี
แสดงว่าแมวสายตาดีทุกตัวใช่ไหม
แมวสายตาดีเพราะกินปลาทู
แสดงว่ากินปลาทูเนี่ยช่วยให้สายตาดีถูกไหมครับ
อ๋อ
อันนี้บทพิสูจน์อย่างนี้นะ
ใช่ก็แบบเต่าไง
แม่ เต่าทำไม
กินผักบุ้งก็ไม่ต้องใส่แว่น
เอาเหรอเพราะฉะนั้นต้องกินผักบุ้งเยอะๆ
เห็นไหม ทันกันนะลุงนะ ลุงกันนะ
แต่
ลุงอย่าคิดว่า
ไม่
ลุงมีทีเด็ดอยู่คนเดียวนะอ๋อ
เหรออ๋อเหรออ๋อเลย
นี่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวพอทอล์กโชว์วันนี้มีเรื่องอะไรมาคุย
เอานี่ไงเรื่องนี้ต้องปิดท้ายที่ผมบอกไว้ตอนนี้ไงชาตินี้ทันไหมคนไทยไม่โกงวันนี้ต้องขยี้เอาปิดท้ายเลยเนี่ยนะวันนี้ท่านต้องดูแล้วเพราะว่าเราไล่เลียงกันมานะตลอดเวลาว่าความหมายคำว่าโกงนี่คืออะไรสาเหตุของการโกงคืออะไรรูปแบบการโกงเป็นยังไงแล้วก็มหกรรมการโกงที่เรียกว่าอัปยศทั้งหลายนี่คือยังไงแล้ววันนี้เรามี
ต่อละ โอ้โห ตลอดตั้งแต่ต้น อัปยศและอัปลักษณ์และอับสระอีมากเลยเนี่ย
อีกช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะ แล้วเราจะทันไหมที่เราจะช่วยกันจัดการเรื่องการโกงเนี่ยนะ
ทันชาตินี้ไหม
หรือเราจะมีแค่การต่อต้านการโกงไปเรื่อยๆทุกๆปีนะ
เป็นตัวอักษรและเป็นงบประมาณแต่ไม่มีการปฏิบัติจริง
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน